อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า แปดโมงกว่าของเสาร์วันศุกร์ที่แปดกันยายนหกหกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มาชมกวางค่ะ ค่ะ งามบอค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดไอ้ ปุ๋ย ปุ๋ย ปุ๋ยแพะนี่ปุ๋ยกวางนี่เนาะจ้าปุ๋ยขี้กวางได้อัน สองร้อยสอบค่ะพี่น้อง เหลือมองนั้นนิดนึงไว้เพิ่นนอนเล่นว่าซั่นค่ะ <laughs> เฮ็ดบ่แล้วก็เลยถือโอกาสเอาไว้ให้เพิ่นนอนเล่นว่าซั่นจ้ะฝนตกได้ค่ะนี่ก็ได้ <laughs> ฝนตกซิมซิม เปียกจืนหมดค่ะพี่น้องได้ยินเสียงฝนบ่คะ คนพากันมากินใบไผ่เนาะค่ะ กินใบไผ่ พี่น้องคะสำหรับอ่า คำถามนะคะจะมาตอบคำถามนั้นได้ค่ะมื่อนี้ มาลูกมาอยากออกมาก็มาตัวนั้นน่ะ มาไหม กินใบไผ่ตากฝน มื้อนี้จะขอตอบ คิว แอนด์ เอ เนาะค่ะ คิว แอนด์ เอ ตอบคำถามที่รวบรวมมาจากพี่น้องถามมาหลายๆคนเนาะค่ะ เสียงห้อง อิ่วอิ่ว คนไปเล่นคอกแพะก็มีจ้ะ ว่าอดัมฟาร์มตั้งอยู่ไสว่าสันจ้ะอดัมฟาร์มใช้พื้นที่ล้อมไว้ประมาณหนึ่งงานนะคะอดัมฟาร์มตั้งอยู่ที่เอ่ออำเภอกุฉินารายณ์ค่ะพี่น้อง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่งเนาะค่ะ บัดที่นี่มีกวางแบงบอเนาะค่ะเพิ่นถาม ถามว่ามีกวางแบงบอ ของเฮาบ่ได้แบ่งค่ะแต่ว่าเฮามีให้ค่ะคันอยากเลี้ยงค่ะ เฮามีฟาร์มแม่ให้เนาะค่ะ อยากเลี้ยง หลายโตก็ได้ค่ะตอนนี้มีเป็นร้อยนะคะ ของอดัมฟาร์มเองนี่จ้าเขาก็เลี้ยงมาได้ปีกว่าได้ผลผลิตมาได้ห้าโตแล้ว คาดว่าสิ้นปีนี้จะได้ทั้งหมดอีกเจ็ดโตเนาะค่ะ กะ กล่องก็จะมีปัญหาเล็กน้อยนะคะพี่น้องซูมก็บ่ได้ อิหยังก็บ่ได้ค่ะเป็นหยังบุค่ะมื้อนี้ <laughs> เลี้ยงมาได้ปีกว่าผลผลิตปีที่แล้วได้ห้าโต สิ้นปีนี้คาดว่าจะได้เจ็ดโตนะคะเจ็ดแม่คาดว่าจะได้เจ็ดโตนะคะ ส่วน คือแบ่งขายบอนี่แบ่งขายนะคะ คืออยากให้พี่น้องน่ะ โทรมาคุยรายละเอียดกันนะคะ เพราะว่าเฮาพิมพ์ไปพิมพ์มาบางเทื่อเฮาก็บ่ได้อ่านเนาะค่ะ พิมพ์กันไปพิมพ์กันมา บ่ได้อ่านบ่ได้ซื้อขายกันบ่ได้เฮ็ดหยังเพราะว่า บ่ได้อ่าน โทรมาดีกว่าจ้ะ อดัมฟาร์ม ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง ค่ะพี่น้องคะ <laughs> บัดที่นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายจังใดเนาะค่ะ คือกะเข้าใจอยู่ค่ะว่ามันก็ต้องเคลื่อนว่าหยัง สอบราคาเนาะค่ะ ในการซื้อขายเขาก็ต้องสอบราคา สอบราคาหลายๆมองแล้วแตมักเนาะค่ะ ของเฮาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมผสมนี่ สองหมื่นห้านะคะ ถ้าโชคดีอาจจะได้ติดทองแม่ไปนะคะต้องใส่คำว่านี้ แต่ว่าเฮาสิระบุเลยบ่ได้ว่า เออ เอาโตที่มันท้องแล้วเด้อจังซี่เนาะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ป่าเขาอยู่กันเป็นฝูงเนาะค่ะ เขาอยู่กันเป็นฝูงเขาก็จะมีจักว่าเขาท้องบ่ท้องเนาะ <laughs> คันเขาท้องไปก็ถือว่าเขาโชคดีนะคะ แต่ว่า มันก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่พร้อมผสมแล้วเนาะค่ะ คันเขาซื้อในราคาโตละสองหมื่นห้านะคะ แม่สาวสิกะ หมื่นหกหมื่นแปดเนาะค่ะ ตัวผู้ตัวแม่เนาะค่ะ <laughs> แล้วก็มีอย่างอีกละจ้ะบัดที่นี้คำถาม คำถาม ถ้าจะมาอดัมฟาร์ม ถ้าจะมาอดัมฟาร์มต้องเตรียมหยังมาแน่ว่าสันค่ะพี่น้องคะเพิ่นว่า กะ บ่ต้องเตรียมหยังค่ะบ่ต้องเตรียมหยัง เอาแต่ความตั้งใจและ มุ่งมั่นมากกับพ่อค่ะ เพราะว่าทางเขามันลำบากค่ะพี่น้อง แล้วกะกรุณาโทรมาล่วงหน้าได้จ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ฟาร์มตลอดเนาะค่ะเฮาจะอยู่ฟาร์มแต่ภาคเช้าค่ะ ภาคบ่ายเฮาบ่ได้อยู่ค่ะ ให้อาหารทิ้งไว้แล้วเฮามีธุระทางอื่นเฮากะไปเฮ็ดค่ะพี่น้องให้อาหารรอบเดียวตลอดเช้าเนาะค่ะ ใครมีหยังสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้เด้อค่ะพี่น้องคะ สำหรับ ผู้เพิ่นจะเฮ็ดคอกใหม่นะคะผู้เพิ่นจะเฮ็ดคอกใหม่ เฮ็ดคอก เอ่อเว้าถึงโอ้อีกคำถามหนึ่งเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อนนะคะ กวางกินหยังแน่ว่าสันจ้าเอาอะไรให้กินว่าสันเพิ่นว่า เอาอะไรให้กินนี่ล่ะค่ะอย่างที่เห็น กินง่ายคักเลี้ยงง่ายคักก็เป็นกวางนี่เลยจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเลี้ยงกวางบ่ได้ก็บ่ต้องเลี้ยงแนวอื่นค่ะ <laughs> กินหน่อยก็งัวนะคะกินหน่อยก็งัว แล้วก็กินใบไม้กินหญ้าหญ้าทุกชนิดใบไม้ทุกชนิด ผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษนะคะกินค่ะกระถินกินค่ะย่างมือนี้ไหไผ่นี่ก็กินค่ะ นะคะ การเลี้ยงเขาก็มีแอ่งน้ำให้เขาเล่นเนาะค่ะ มีแอ่งน้ำให้เขาเล่นอันนี้ค่ะเอาแมคโครขุดไว้นะคะตะเกาขุดไว้ให้เขาเล่นค่ะ มีอาหารทิ้งไว้บ่ให้ขาดนะคะสำหรับการเลี้ยงกวาง เขาเขาเป็นสัตว์เลี้ยงง่ายอีหลีค่ะแค่มีอาหาร ทิ้งไว้ให้นะคะของเฮานี่ตอนนี้มีสิบสามตัวทิ้งอาหารทิ้งหญ้าไว้ มือละสองสามเข่งอยู่ได้หมดมือจ้ะ หอดมืออื่นเสาขวบเก่าเฮาก็จังมาให้ใหม่เนาะค่ะ มาที่นี่เว้าถามเรื่องโรงเรือนเนาะค่ะโรงเรือนคอกเฮาก็เป็น สี่คูณแปดเมตรนะคะ บ่ต้องเอาสแลมอ้อมก็ได้ค่ะขอให้มี หลังคา กันแดดกันฝนเนาะค่ะ มีหลังคากันแดดกันฝนให้แน่ จ้ะ แล้วก็ เอ่อความยาวกว้าง ความกว้างความยาวกับสี่คูณแปดนะคะโรงเรือนของเฮานี่ค่ะ สามารถพื้นที่เฮาประมาณหนึ่งงานค่ะ ประตูมีสองสันเนาะค่ะโรงเรือนแล้วก็ตรงนู้นนะคะ ความสูงของอดัมฟาร์ม ลวดตะข่ายสองเมตรค่ะสองเมตรความกว้างระหว่างเสานะคะ สองจุดห้า เมตร เสานี่ ขออนุญาตแนะนำว่าเป็นให้ใส่เสาเหล็กเนาะค่ะทนก็เสาปูนค่ะเสาปูนมันหัก อันนี้เขาซื้อมา ท่อนละ ห้าร้อยกว่าบาทค่ะยาวหกเมตรเขามาแบ่งเคิงเอานะคะ เว้าถึงเสานี่ค่ะเสาเหล็กนะคะ สำหรับเอ่อตะข่ายแนะนำว่าสั่งจากลาซาด้าสิได้ราคาถูกกว่าค่ะ ไม่ควรไม่ต้องไม่ต่ำกว่าบ่แม่นว่าไม่ควรต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะคะ ความสูงเพราะว่า กวางเพิ่นเป็นสัตว์ที่ตกใจเนาะค่ะเขาเป็นสัตว์ที่ถูกล่าเนาะค่ะ ธรรมชาติเขาเขาก็เลยเป็นแบบ ระมัดระวังระแวดระวังถ้าแม่นหยังแน่เขาสิตกใจแล้วเขาสิ กระโจนเนาะค่ะเขาก็ต้อง ป้องกันไว้ วันนี้สำหรับคำถามที่ว่า ปล่อยเลี้ยงคือแพะคืองัวได้บ่ ผูกไว้ยังสิไหมคะ <laughs> มีคนถามอีหลีค่ะพี่น้องคะกะบ่เป็นหยังนะคะกะสิตอบว่าบ่ได้จ้ะ ไม่ได้นะคะต้องมี ประตูรั้วรอบขอบชิดให้เขานะคะ บัดที่นี่ถามว่า เป็นหยังคือต้องมีอันสแลมเนี่ยเนาะค่ะอ้อมไว้อันนี้เขาถ่าให้มันเปื่อยออกเอาเองโลดค่ะเพราะว่าอ้อมไว้ที่แรกนึงเขาเป็นสัตว์ขี้ตกใจง่ายนะคะเขาก็เลยต้องอ้อมไว้นะคะให้เขาได้แบบว่า รู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ ให้เขาได้รู้สึกว่าเขาปลอดภัย เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะน่ารักน่ารักได้ค่ะนี่ มื้อนี้ขออภัยค่ะกล่องเป็นอย่างซูมบ่ได้บุค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ทางก็จะจืนจักน้อยนะคะ นี่ทางสิกับพ่อเห็นอยู่ดอกนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายกันให้จุใจไปเลย ปีที่แล้วเขาได้ตะบักเถิกเบิดค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องกดกระดิ่งกิ้งกิ้งอย่าลืมนะคะกดติดตามกดกระดิ่งเพราะว่า กดไลค์กดแชร์ให้นำค่ะเพราะว่าเฮาสิได้เบิ่งได้ค่ะว่าโตใดสิออกเขาย่ามใด คือว่าบักเถิกโตแรกออกเดือนธันวาคมเนาะค่ะ ออกเดือนธันวาคมบัดที่นี้เพิ่นก็ต้องงอกเขาก่อนหมู่เขาก็สิตอนนี้เดือนนี้ก็เป็นเก้าเดือน เก้าเดือนแล้วบ่ทันได้งอกเขาเนาะค่ะ แต่ว่าเห็นเห็นเห็นหำเพิ่นแล้วจ้ะ ส่วน แล้วก็สิมีโตสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม พารวยกับอุ๋งอิงตามมาเนาะค่ะเพราะว่าเป็นบักเถิกเบิดเท่ากับสิได้รู้ว่าเพิ่นเขางอกตอนใดจังซี่นะคะ อันนี้ ราคาที่เฮาว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมผสมนี่ สองหมื่นห้านี่มีทำสัญญาเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้องคือบ่ต้องกังวลหมายถึงว่า ราคานี่เนี่ยอาจจะดูสูงจักหน่อยสำหรับบางคนเนาะค่ะ แต่ว่าคันถือใจบ่มีคำว่าแพงเลยค่ะเพราะว่า ราคานี่นี่รับซื้อลูกคืนนำค่ะ แปดเดือนขึ้นไปเนี่ยประมาณ บ่แม่นประมาณโตละหมื่นค่ะ รับซื้อลูกคืนโตละหมื่นแล้ววัดที่นี่เว้าเรื่องเขาเนาะค่ะเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงบักเถิกเบิดนี่ เขาได้บักเถิกลูกบักเถิกเมื่อเขาเตรียมตัดเขาขายเลยค่ะ เขาก็รับซื้อคือกันค่ะ เขาก็เขาเขาก็รับซื้อโลละหกพันเนาะค่ะ เขาอ่อนนะคะว่าเรื่องเขาอ่อน โลละหกพัน มาที่นี่ก็มีคนถามได้ค่ะว่า พ่อพันธุ์นี่ตัดเขาไปสักครั้งหรือยังครับ เขาปีที่แล้วเพิ่นลนเนาะค่ะ แล้วก็ ปีนี้ก็ใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ แข็งแรงสวยงามกว่าเดิมนะคะ เขาปีที่แล้วล่นเอง เขาปีนี้ก็สีล่นเองค่ะ พ่อพันธุ์เพิ่นบ่นิยมตัดเขานะคะ พ่อพันธุ์บ่นิยมตัดเขาจ้ะ เพราะว่าคันตัดเขาเพิ่นปุ๊บนี่ เพิ่นก็จะมีช่วงที่ เพิ่นจะบ่ผสมพันธุ์นะคะเว้าง่ายๆคันตัดตัดเขาเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นจะมีช่วงที่เพิ่น รอรอเขางอกเพิ่นจะสิผสมพันธุ์ใหม่ประมาณนี้ไหมคะ นู้น ค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ไผมีหยังสงสัยกะคอมเมนต์มาอีกได้เด้อจ้า จะรวบรวมแล้วก็มาตอบให้อีกค่ะ มาตอบคำถามนะคะ <laughs> ตอบคำถาม สะอ่อนลูกค่ะพี่น้อง นี่โตนึ่งออกว่าได้เบิ้งแม่จะให้ออก ไปไป ไปทางนั้นไปลูกไป ไปไปออกไปไปวิ่งออกไปดิ เออ นะเอาเอาเอา เอาคือมื่นขลาดจังสันละลูก เอาไหมเอาไหม ไปไปค่อยๆไป ไป ไปดิหนูก็ไปดิ หนูก็ไป เออ เอาคือบ่ไปอะลูก คือบ่อยากออก เอาเอา เอา มันเป็นจังใดลูก มันเป็นงึกงงักว่ะ เอ้าเพิ่นบ่อยากออกมั้งค่ะพี่น้องค่ะ เอาบ่ออกก็บ่เป็นหยังเด้อ บ่ออกแม่ก็สิออกแทนก็สั่นเอา <laughs> บ่ออกไปน้ำหมูค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ เวลาพอสมควรแล้วเนาะค่ะ กะ ฝากพี่น้อง ที่ยังท่านได้กดติดตามให้กดติดตามให้แน่ด้วยจ้าต้องการผู้ติดตามอีกเยอะ <laughs> มากๆเลยจ้า กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามจ้า เดี๋ยวเบอร์โทรจะทิ้งไว้ให้นะคะใต้คลิปจ้า สามารถโทรมาคุยกันได้ค่ะปรึกษากันได้นะคะแนะนำได้นะคะอดัมฟาร์มก็เป็นฟาร์มน้องใหม่ใหญ่รุ่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า